ทำไมถึงตั้งค่ารับโฆษณาในคลิปยาวไม่ได้ล่ะคะพี่เปิ้ล มีหลายคนถามมานะคะว่าลงคลิปยาวไปแล้วเข้าไปดูในข้อมูลเชิงลึก ตัวอย่าง เพจที่ยังเปิดสร้างรายได้ในโฆษณาใน stream ไม่ได้ ถ้าเราเข้าไปดูคลิปยาวปุ๊บ เข้าไปแล้วข้อมูลเชิงลึกนะคะ แล้วก็กดตรงลูกศรเข้าไป เลื่อนลงมาล่างๆหน่อยจะมีคำว่าตั้งค่า ถ้าเรากดเข้าไปตรงตั้งค่านะคะ มันจะมีแถบสีเทาๆอยู่ พอเรากดเลื่อนไปก็จะเป็นสีฟ้า อ่ะ กด back กลับมา แล้วกดเข้าไปใหม่ ก็ยังเป็นสีเทาอยู่ เพราะอะไรคะ เพราะเรายังเปิดโฆษณาใน stream ไม่ได้นั่นเอง เราต้องทำให้เข้าเกณฑ์โฆษณาใน stream ตั้งค่าให้ผ่านนะคะ แล้วถ้าเราลงคลิปยาว เขาจะเปิดให้เองอัตโนมัติ ถ้าเราลงคลิปถัดไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ของพี่เปิ้ลอินดี้ผ่านโฆษณาใน stream แล้ว คลิปที่เปิ้ลเพิ่งลงไปนี้นะคะ พอเข้าไปตรงข้อมูลเชิงลึก กดเข้าไปดูตรงตั้งค่านะคะ แล้วเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินให้เองโดยที่เปิ้ลไม่ต้องไปกดอะไรเลย ทั้งนี้ถ้าพี่คนไหนที่ตั้งโฆษณาใน stream ได้แล้ว คลิปเก่าๆ พี่ต้องไปกดตั้งค่าเองก่อนนะคะ แล้วคลิปถัดๆไปหลังจากที่ตั้งค่าเสร็จพี่ถึงไม่ต้องกด เป็นอันเข้าใจตรงกันเนาะ ใครที่เปิดสร้างรายได้ใน stream ไม่ได้ ก็ขอให้ผ่านในเร็ววัน เข้าเกณฑ์ในเร็ววัน สู้ๆนะคะทุกคน